กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม ICalOSZ อีกแล้วนะครับผมมาต่อกันอีก EP เลยละกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ ดูสิตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปเล่นนอกรอบนะผมก็เล่นในรอบนี่แหละ ทางนี้หน่อย แจกวีดแจกวีด เอ๊ะ วันนี้แจกวีดแจกวีดเขาเรียกวีดใช่ไหมใช่วีด เดี๋ยวผมว่าใกล้ถึงเวลาที่ผมจะต้องปล่อยพวกเขาออกไปแล้วล่ะ อ่ะออกไหม เอ้ยไม่ต้องปล่อยก็ได้ปิดไว้แหละ โอเคครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเน้นการทำสวนนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ต้นนี้มันปลูกตรงไหนอ่ะ เฮ้ย อ๋อ โอ้ไม่นะผมไปใส่อันนี้ โอเคใส่ไปเลยแล้วกัน ผมจะเน้นการทำสวนนะเดี๋ยวผมจะหาสวนแถวนี้ทำนะครับผม ผมว่าแถวนาเนี่ยต้องการซีดนะเดี๋ยวผมจะไปหาซีดเพิ่มให้ แต่ตอนเนี้ยผมต้องการซีด นี่ไงเขานี่อยู่ เดี๋ยวผมไปหาเพิ่มให้น้อง EP มันนี่เร็ว เฮ้ยเข้าแล้วครับเมื่อตอนร้านที่แล้วไม่เข้านะ ใช่จำได้อยู่ โอเค ผมจะทำสวนตรงนี้เลยนะคะผมริมน้ำไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตบหาซีดก่อนแล้วกัน นั่นครับ sugar cane เดี๋ยวผมเอาไปปลูกด้วย นะ กดยาก โอเคฮะ นี่ sugar cane ได้แล้วใช้มือตบ sugar cane เป็นนะโอเคผมเอาของไว้ที่นู่นหมดแล้วเดี๋ยวผมค่อยใช้แล้วกัน ผมจะตบหา seed ก่อน โอเคไม่มีเลยฮะแถวนี้ ต้องมีตรงที่เยอะๆเขาเรียกว่าที่เยอะๆสิเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงที่ที่มีไอ้เนี่ยเยอะๆหญ้าครับมันจะมีนะ ไม่มีฮะ หายากเหมือนกันนะ มันสุ่มสปอนใช่ไหม ไม่ก็ทำไมหมู่บ้านนี้ถ้ำเยอะจัง แล้วแกะก็เยอะด้วย จริงแกะเยอะมากเลยที่ผมมาถึงตรงเนี้ย นี่ไงเพิ่งได้อันหนึ่ง เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้ คุณผู้ชมผมได้ยินเสียงซอมบี้ ซึ่งผมก็เปลี่ยนไมค์ไงหูฟังมันดีอันนี้แต่ไมค์อ่ะเหมือนจะพังน่าจะอยู่ในถ้ำมั้ง น่าจะอยู่ในถ้ำแหละดูออกแหละเอ้ย โอ้โหเสียง ใหญ่ด้วย เฮ้ยเสียงปกติเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมมาล่ามันดีกว่า อ๋อ ไม่นะผมเอาไว้ตรงนั้นหมดแล้วอะ ลงน้ำแล้วกันโอ้ยโอ้อะไรจะโชคดีอะไรขนาดนั้นไม่เลือกลงน้ำ หาอะไรกินก่อน ครับของก่อนแล้วกัน crafting table มาอย่างแรก เลยยังไม่ได้craft crafting table เลย โอเคน่าจะcraft ไปแล้วได้มั้ง ลืมไปละ หาอะไรกินก่อนตอนนี้อะ มาครับทอดกันดีกว่าครับคุณผู้ชม ไว้ตรงนี้ อึบ ฮึบ นี่ได้แล้ว 16 ทอดครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปบุกข้างบนกันเลยนะครับผม ซึ่งนะก็ปกติ เดี๋ยวผมจะต้องเริ่มฆ่าแกะแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ฆ่าในเล้าผมนะ ไอ้พวกนั้นเป็นเพื่อนซีผม ที่อาจจะกำลังจะหายตัวไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า เฮ้ยปาก โอ้ สวัสดีน้องหมู เพราะว่าถ้าเราขาดเนื้อเนี่ย เราจะแบบกินข้าวมันไม่ยอมอิ่มทันทีคุณผู้ชมบอกตรง อิ่มยากมาก ถ้าจะอิ่มอ่ะ แล้วถ้ามันอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนเนาะ ใช่ เฮ้ย โอ้โห ซอมบี้ชาวบ้านเหรอ โอ้ อีเต๋อ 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 ผมรู้สึกไม่ดีเลยคุณผู้ชม โอ้ my god โอ้โห อยู่กันเป็นดงเลย ระเบิด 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 นั่นแหละ โอ้ my god คุณผู้ชม มันมาอยู่กันเป็นดงเลยตรงนี้ โอเค เก็บมาให้หมด ทุกอย่างที่มี อุ้ย มันเป็นถ้ำใหญ่มาก สุดแค่นี้ใช่ไหม โอเค จะได้มาฟาร์มแร่ด้วยนะครับผม เดี๋ยว 7 ท็อต เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนะครับผม โอเค เก็บมาให้หมดนะครับผม เก็บอะไรได้เก็บมาให้หมดเลยนะครับผม ได้ละ ผมไปด้านนี้ดู ตรงนี้ปรับกันด้วยแล้วกัน ข้างในมี skeleton ด้วย ผมว่า นั่นไง นั่นไง มาเลยธนูแล้ว มาดิ ระเบิดเลย ระเบิดเลย อ้าย โอ้โห ยิงเพื่อนตัวเองอ่ะ มันเป็นแผน โอ้ จะตายแล้ว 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 ใจเย็นนะ ใจเย็น โอ้ จะ โอ้ my god ได้ เดี๋ยวเจอกันในพวกซอมบี้ว่ะ ได้เวลาแล้ว คืนนี้ไม่ได้ฆ่าไม่ได้นอนอ่ะ เอาดิ หยอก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  นอนก่อน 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 เดี๋ยวเรานอนก่อนนะครับผม โอ้ my god มา โอเค มาต่อกัน <laughs> เมื่อกี้โฆษณาขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับผม มันฆ่าผม เดี๋ยวผมจะฆ่ามัน ด้านล่างมีดาวให้ฟาร์มอยู่ครับ ฟาร์มเลเวลได้ เฮ้ยแมว เดี๋ยวมันพัง ใช้เป็นที่ขุดแทนแล้วกัน มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย ใช้ซิกเถอะ จังไรเหลือเกินเนี่ย เดินมาใช้แค่ pickaxe ไม้ เฮ้ยได้ เจอกันร้อยได้โล่ด้วย โอเคครับเป็นไง ลงไปเลยไม่ต้องกลัวแล้ว เออท็อตหมด เอาไปไหนหมดแล้วล่ะ ไหนหมดแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังห้าวกันอยู่เลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยมืดจัดเดินนึงอะ แล้วผมจะกลับยังไงวะ <laughs> แล้วผมจะกลับยังไง โอเคกลับอย่างนี้ได้โอเคเราไม่ต้องสนใจแล้วมันหายไปแล้ว เดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อนนะครับผม นี่ขอถ่ายไปด้วยนะครับผมระหว่างทางถ้าเอา เจอเราก็ขุดไปเลยนะครับผมซึ่ง part 2นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็แบบการฟาร์มเฉย เดี๋ยวผมจะต้องทำไร่ทำนาให้ได้เลยนะครับผม seed นี่ก็ยังอยู่ในตัวอยู่เลย โอ้เราก็ไม่ยอมเอากองฟางมาจะเอาไว้แบบกลัวเราโดดลงไป ก็ต้องลงน้ำตลอดเลย ดีนะมีทางขึ้นทางลงให้เนี่ย โอเคได้เวลาครับทำพั่ว นี่เขาเรียกพั่วใช่ไหม ใช่นะครับคนก็จะเรียกเป็นพั่ว ตรงนี้อะ พอหรือเปล่าไม่รู้นะปลูกไปก่อนนะครับผม โอเคพออยู่ขาดอีก2ต้นด้วยซ้ำ โอเคครับผมได้อยู่ อันนี้ผมจะให้มันโตอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยขยายที่เหลือเอานะครับผม แป๊บนะผมว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันแคบๆเดี๋ยวผมจะไปเปิดเล้าให้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะขับขวานมา ไม้เริ่มจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม ใช่ไหมไม้หมดหรือยัง เนี่ยหมดจริงๆด้วยต้องไปตัดไม้ ตรงแถวนี้มีต้นไม้ไหมข้างบน โอ้โหแต่ละอย่างนี่ก็8 นาทีแล้วคุณผู้ชม เอ๊ะ เอ๊ะขอใช้ประโยชน์จากไม้ตรงนี้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอามาคืน เราไม่ได้ใช้เยอะนะครับเราใช้แค่3บล็อกเท่านั้น ตรงนี้ พยายามทำให้มันดูสวยที่สุดอะนะ แล้วก็เอาดินอุดแทนได้ไหมเอาดินอุด เอาดินอุด เอ้ยได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว3บล็อกพอครับผมไม่เอาเยอะ เพราะตอนนี้เราเร่งๆอยู่นะครับรีบๆ โอเคครับที่ผมหายไปเมื่อวานนี่ก็คือผมมีงานเยอะนะครับผมก็เลยต้องมานั่งทำ โอเคได้แล้วฮะซึ่งผมก็จะมาขยายเล้านะครับซึ่งเอาจากไอ้ต้นตรงนี้แหละ โอเคมีดอกไม้ป๊อปปี้ด้วยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่รั้วด้วย เอาไม่ขุดด้วยนะเมื่อกี้ เอ้า มือผมชอบไปโดนในตรงนี้ตลอดเลยคุณผู้ชม บอกตรงว่า เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเค วันนี้ก็ต้องขยายให้มันได้เนาะ สนุกดีนะครับ เล่นซีรีส์นี้ก็สนุกดี ถ้ามี mod เข้าไปเนี่ยสุดยอดเลยครับผม texture pack ผมหายคุณผู้ชม พูดจริงอันนี้ texture pack หาย คือผมไปเล่นใหม่ปุ๊บแล้วทีนี้ texture pack หายหมดนะครับ โอเค นี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะขยายให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันดูคับแคบมากเลย ประชากรมันเริ่มเยอะไง เอ๊ะ แป๊บแป๊บแป๊บ ลืม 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 พอไหมเอ่ย พอ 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 โอเค เหลือด้วย เหลือ 2 อันซะด้วย หนึ่งนะ ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ไปหนึ่ง ผมจะเข้าไปยังไง เข้าทางนี้แล้วกัน ตรงนี้เลย ง่ายๆ คนง่ายๆ สไตล์ easy นะครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็ขุดเลยอะโถ เดี๋ยวผมต้องฆ่าแกะสักตัวสองตัวแล้วล่ะ ไม่ใช่แกะในนี้นะ แกะที่อื่น โอ้ย ไปขุดดินอีกแล้ว น้องหมูเอาไปก่อน จะวางดิน จะวางดิน นั่นหมู มานี่ ผมก็ต้องหาทางออกเองแหละ นึงนะ ผมจะออกทางทะเลแล้วกัน เพื่อไม่ให้มันไปไกลมาก เออ ผมคิดแผนดีๆออกแล้ว วิธีการออกจากเล้านี้ใช่ไหม ให้เราขุดตรงนี้ออกมาอันนึง เสร็จปุ๊บให้เราทำอย่างนี้ เออ พวกแกจะได้ออกไปไม่ได้ พวกแกจะได้จมน้ำตาย หยอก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  นี่คือทางลงนะครับผม เอา ไม่พออีก เราไปปักอะไรตรงนี้ล่ะโห โอ้ติด ใช่ไหม ถูกไหม ไม่ถูกสิ ต้อง โห โอเค พอดีครับผม ถ้าเราอยากจะเข้าเราก็เข้าทางใต้น้ำนะ อย่างนี้ แต่เขา เอา โอเค ได้ละ นี่ได้แล้ว คุณผู้ชม ทางออกก็อยู่ตรงนี้นะ เออ สุดยอดครับ คุณผู้ชม ได้อยู่นะ 14 วิ เอ้ย 14 วิได้ไง เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้มาปักด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอหยุด part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ตรงนี้ เฮ้ย อ๋อ เข้าใจเสียงคนเปิดประตู นี่ก็จะเป็นการอัปเดตคร่าวๆนะครับ มีสวนแล้ว เดี๋ยวผมไปจุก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  ชูก้าเคนด้วยนะครับผม ชูก้าเคนกันเลยทีเดียวนะ โอเคครับผม ซึ่งสำหรับ part นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม หนึ่งอะ กินก่อน หิว เดี๋ยวผมจะไปกินจริงๆด้วยนะ เพราะว่าหิวแล้ว มีมาม่าหมูสับอยู่ หมูสับ หมูสับ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม